สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งการรีไซเคิลวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวของการแยกขยะ การรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก และการรีไซเคิลแก้วค่ะ ตามมากันเลย ขวดน้ำพลาสติกของเรานะคะ หลังใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย หลายๆคนก็มักจะทิ้งรวมกับขยะชนิดอื่นๆ ซึ่งการทิ้งแบบนี้นะคะทำให้การแยกขยะยากขึ้นมากๆเลย ไม่ควรทำนะคะ ในปี 2556 พบว่าขยะพลาสติกมีปริมาณขยะมากถึง 2.1 ล้านตัน แต่ถูกนำมารีไซเคิลน้อยที่สุดเพียงร้อยละ 37.9 ของขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพราะการจัดการขยะของไทยเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ไม่มีการแยกประเภทขยะอย่างจริงจัง ทำให้การนำขยะพลาสติก เช่น ขวดน้ำดื่มมาแปรรูปได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เรานะคะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการแยกขยะตามถังสีต่างๆ ซึ่งถังขยะนะคะจะมีทั้งหมด 4 สีหลักๆค่ะ นั่นก็คือ ถังสีเขียวค่ะ สีเขียวขจีธรรมชาติแบบนี้นะคะ จะใช้ทิ้งขยะจำพวกผัก ผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ หรือพูดง่ายๆก็คือ ขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว หรือสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ ส่วนสีเหลืองนะคะ สีเหมือนทองคำเลย จะใช้กับขยะที่สามารถขายได้ หรือนำมารีไซเคิลได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ หรือขวดน้ำพลาสติกของเรานั่นเองค่ะ สำหรับสีน้ำเงินนะคะ จะใช้ทิ้งขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ค่ะ และไม่คุ้มค่าในการรีไซเคิล อย่างเช่น พลาสติกห่อลูกอม ซองบะหมี่สำเร็จรูป ฟอยล์ที่เปื้อนอาหาร และสุดท้ายค่ะ สีแดง สีที่ดูอันตรายแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ จะใช้รองรับขยะที่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ ขวดยา ถ่านไฟฉาย การแยกขยะตามถังสีต่างๆนี้นะคะ จะทำให้สามารถรีไซเคิลขยะได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลา และเสียค่าใช้จ่ายในการแยกขยะใหม่นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถช่วยโลกได้มากแล้วล่ะค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีขยะบางชนิดที่สร้างปัญหาให้มนุษย์และโลกในระยะยาว เพราะใช้เวลานานนับร้อย นับพันปี เพื่อการย่อยสลาย เช่น โฟม และขวดน้ำพลาสติก แต่ต่อมาค่ะ มีแนวคิดเกี่ยวกับการรีไซเคิลขึ้น ซึ่งเป็นทางออกในการลดปัญหาขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นิยามของการรีไซเคิลนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ การนำเศษวัสดุที่ทิ้งจากผู้บริโภค มาแปรรูปใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้งานอีกครั้งนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงโรงงานรีไซเคิลแล้ว เราไปดูขั้นตอนการรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติกกันเถอะ